ตอนที่ 304 ชื่อเสียงกระฉ่อนทั่วเมืองอยู่หลาน ภายใต้การจ้องมองของผู้เฝ้าดูที่กำแพงเมืองอยู่หลาน และทหารยามที่ประตูเมืองตะวันออก ชายผมดำชื่อหลัวเฟิงก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าวก็เข้าสู่ประตูเมืองตะวันออก และพบกับจักรพรรดิชิงที่รออยู่ที่นั่น ท่านหลัวเฟิงท่านชนะแล้ว ท่านชนะอย่างขาดรอยเลยตี้ชิงตื่นเต้นกว่าหลัวเฟิงเสียอีก ต่อหน้าผู้ฝึกฝนจำนวนมากพลังโดยตรงของท่านสามารถโจมตีผู้อาวุโสเทียนเหอได้จนหมดสิ้น การต่อสู้ครั้งนี้ ข้าเชื่อว่าจะแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองอยู่หลานภายในวันเดียวแน่ๆ หลัวเฟิงยิ้มรับ หากเป็นการปะทะกันในป่าหน่วยข่าวกรอง อาจยังต้องยืนยันความจริงของการเผชิญหน้าไม่ได้ แต่คราวนี้การปะทะกันเกิดขึ้นนอกประตูเมืองตะวันออก โดยมีผู้คนนับแสนเฝ้าดูความแท้จริงของการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ต้องสงสัยเลย ดูเหมือนว่าข้าจะเหยียบย่ำผู้อาวุโสเทียนเหอเพื่อให้ชื่อข้าเป็นที่รู้จักไปทั่วเมืองอยู่หลานล่ะนะ หลัวเฟิงคิด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเขาด้วย แม้จะครอบครองระดับพละกำลังของผู้อาวุโสแล้ว แต่ยังคงต้องออกล่าทรัพยากรอย่างยากลำบาก นั้นช่างน่าสมเพชเหลือเกิน ยิ่งกว่านั้นพื้นที่ล่าของผู้อาวุโสนั้นควบคุมไม่ได้ในแง่ของความเสี่ยง หากขาดการพัฒนาพละกำลังเพิ่มเติม หลัวเฟิงก็ไม่มีเจตนาจะออกล่าต่อไป ไปกันเถอะมาจัดการกับของที่เราได้มากัน เมื่อควบคุมเรือแห่งโลกใต้พิภพแห่งความว่างเปล่า หลัวเฟิงและตี้ชิงก็รีบออกจากประตูเมืองตะวันออก มุ่งตรงไปที่ห้องโถงดั้งเดิมในตัวเมืองชั้นใน เหตุการณ์ที่เรือแห่งโลกใต้พิภพแห่งความว่างเปล่าเหินเวหาก็อยู่ภายใต้การจับตามองของผู้คนนับแสนคนเช่นกัน ช่างน่าประทับใจ กรงเล็บที่มีขนฟูขนาดยักษ์นั้น ต้องเป็นสมบัติล้ำค่า ร่างกายของ ผู้อาวุโสเทียนเหอ ที่เป็นร่างนกไนติงเกลราตรีนิรันดร์นั้นข้าได้ยินมาว่าต้องแลกเปลี่ยนสายเลือดชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง ซึ่งมีค่ามากกว่าสมบัติลับมากมาย หากไม่มีร่างกายนกไนติงเกลราตรีนิรันดร์ ผู้อาวุโสเทียนเหอก็คงไม่มีคุณสมบัติพอที่จะให้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงใช้กรงเล็บสมบัติลับนั้นได้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงเผชิญหน้ากับศัตรูโดยไม่ได้ทำอะไรเลยตลอดมา โดยสุดท้ายใช้กรงเล็บสมบัติลับเท่านั้น ผู้อาวุโสเทียนเหอไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา อวตารของเขาในแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดคือที่ที่พลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาอยู่ ยังมีการถกเถียงกันในหมู่ผู้ฝึกฝน สิ่งมีชีวิตระดับผู้อาวุโสซึ่งอยู่ในระดับสูงสุดในเมืองอยู่หลานแล้ว เป็นเป้าหมายที่ผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอกว่าหลายคนชื่นชม การต่อสู้ของพวกเขาได้รับการศึกษาอย่างพิถีพิถัน โดยผู้ฝึกฝนหลายคนเป็นเวลานานหลายปี คฤหาสน์ถ้ำในตัวเมือง อาจารย์ของคุโมะ อยู่หยง อาศัยอยู่ที่นี่ ผู้อาวุโสเทียนเหอพ่ายแพ้ต่อจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงในการต่อสู้งั้นหรือ เมื่ออาศัยอยู่ในเมืองชั้นใน อยู่หยงไม่สามารถไปถึงประตูเมืองตะวันออกได้ทันเวลาเพื่อชมการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงต้องซื้อเหตุการณ์การต่อสู้โดยละเอียดจากองค์กรข่าวกรอง ด้วยจำนวนผู้ชมที่มากมายข้อมูลจึงถูกขายในราคาที่ถูกมาก กรงเล็บยักษ์นี้เอาชนะผู้อาวุโสเทียนเหอได้ภายในครั้งเดียวเลยเหรอ หลังจากดูการต่อสู้ทั้งหมดหัวใจของอยู่หยงก็สั่นไหวเล็กน้อย ถ้าเป็นข้าที่ต้องเผชิญหน้ากับหลัวเฟิงในตอนนั้น ข้าคงถูกกรงเล็บนั่นฉีกกระชากเป็นชิ้นๆทันที เขาไม่มีอวตารและเขาก็ไม่ได้มีรากฐานที่ลึกซึ้งเท่ากับผู้อาวุโสเทียนเหอ ผู้อาวุโสเทียนเหอสามารถหลบหนีจากมือของหลัวเฟิงได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่มีความสามารถนั้น เส้นทางการฝึกฝนนั้นอันตรายอย่างยิ่ง การเคลื่อนไหวที่พลาดเพียงครั้งเดียว ก็อาจแพ้ได้เลย อยู่หยงระมัดระวังมาก หลังจากมาถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำแล้ว เขาเลือกที่จะทำตัวช้าลงและระมัดระวังมากขึ้น ไม่อยากที่จะเสี่ยงแต่คุโมะเข้าร่วมสำนักมายาปล้นสะดมอยู่ตลอดเวลา และใช้ทรัพยากรของสำนักเพื่อไปถึงระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง เกือบจะตามอาจารย์ของเขาอย่างอยู่หยงทัน ความเร่งรีบทำให้สูญเปล่าการค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจทำให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น อยู่หยงรู้สึกถึงความรู้สึกสมบูรณ์แบบในสายเลือดอันกว้างใหญ่ ภายในตัวเขาในขณะนั้น สายเลือดหุนหยวนของข้าด้อยกว่าผู้อาวุโสเทียนเหอ แต่หลังจากถูกปั้นแต่งและแตะศักยภาพอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ในที่สุดข้าก็ไปถึงระดับกึ่งหุนหยวน เขาไปถึงระดับกึ่งหุนหยวนในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ ค้นคว้าเทคนิคลับต่างๆอยู่เสมอ เพื่อใช้ประโยชน์จากพรสวรรค์ของสายเลือด แต่เมื่อได้ยินเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างหลัวเฟิงและผู้อาวุโสเทียนเหอ อยู่หยงก็มีความคิดที่จะมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดทันที ถึงระดับกึ่งหุนหยวน แล้วอยากจะแหกกรงไหมโอกาสในแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดมีมากมาย พรสวรรค์อันน่าทึ่งอย่างหลัวเฟิงมีมากมาย และเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะแหกกรงได้ ข้ามีความสามารถที่อ่อนแอกว่ามาก ถ้าตอนนี้ข้าไม่พยายามอย่างหนัก ข้าก็คงจะยิ่งมีความหวังน้อยลงไปอีก ความปรารถนาอันลึกซึ้งฉายชัดในดวงตาของอยู่หยง ก่อนที่จะมีโอกาสแหกกรงเขาเต็มใจที่จะเสี่ยงทุกอย่าง เพราะบนเส้นทางสู่การเติบโตเขามีความเสียใจมาก ถอนหายใจ ในวันที่ชื่อของหลัวเฟิงแพร่กระจายไปทั่วเมืองอยู่หลาน อยู่หยงผู้ฝึกฝนสายเลือดระดับครึ่งหุนหยวน ได้บังคับเรือบินไปเพียงลำพังออกจากเมืองอยู่หลานอย่างเงียบๆ เพื่อเตรียมตัวเดินทางผ่านภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด อยู่หยงบังคับเรือบินออกจากเมืองชั้นใน อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงและตี้ชิงบังคับเรือโลกใต้ดินแห่งความว่างเปล่า มาถึงเมืองชั้นในมุ่งตรงไปที่ห้องโถงหุนหยวน เมื่อหลัวเฟิงและตี้ชิงมาถึงชั้นหนึ่งของห้องโถงดั้งเดิม พวกเขาพบว่าหัวหน้าของร้านค้าทั้ง 13 แห่งมารวมตัวกันอย่างไม่คาดคิด และต้อนรับหลัวเฟิงอย่างกระตือรือร้น เราได้พบกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงแล้ว เราทุกคนได้ยินข่าวว่าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงเอาชนะผู้อาวุโสเทียนเหอได้ หัวหน้าเหล่านี้ทุกคนต่างกระตือรือร้นมาก หากก่อนหน้านี้พวกเขาเคยโต้ตอบกับหลัวเฟิงในฐานะเพื่อน ตอนนี้พวกเขาก็คงแสดงความเคารพเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย พวกเขาทั้งหมดทำงานให้กับมหาอำนาจ และแสดงความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตในระดับผู้อาวุโสมากขึ้น หลัวเฟิงมองไปที่ผู้คนทั้ง 13 คนที่อยู่ตรงหน้าเขา และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ทุกคนได้รับข้อมูลมาค่อนข้างดี บุคคลมีอำนาจทั้ง 13 นี้ ผูกขาดธุรกิจ การซื้อศพสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำในห้องโถงหุ่นหยวน ในแง่ของภูมิหลังและความสามารถแน่นอนว่าไม่ด้อยกว่ากองกำลัง เช่น รังแมลง หอคอยเงา หรือพลังปล้นสะดมอื่นๆ ท้ายที่สุดแล้วในแง่ของการหาทรัพยากร การขโมยและการปล้นสะดมไม่สามารถแข่งขันกับการผูกขาด การค้าวัสดุชีวิตดั้งเดิมได้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงกลับมาจากการล่าครั้งนี้แล้ว ข้าคิดว่ามีของปล้นสะดมอยู่บ้าง บูโยเพื่อนเก่าของเขาถามด้วยรอยยิ้ม มีอยู่จริง หลัวเฟิงพยักหน้า มาดูกันดีกว่าว่า เจ้าจะเสนอราคาได้เท่าไหร่ ในขณะที่เขาพูดหลัวเฟิงก็แสดงของปล้นจากสงคราม ปีศาจเลือดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอลิซีในระยะหลัง ผู้เฝ้าดูวิญญาณน้ำแข็ง 15 คน และเหยื่อของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในระยะเริ่มต้นอีกหลายตัว หลัวเฟิงยังแสดงพิษอันทรงพลังของปีศาจเลือดเอลิซีอีกด้วย ปีศาจเลือดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอลิซีในระยะหลังงั้นเหรอ สมบัติล้ำค่าอะไรเช่นนี้ ผู้จัดการทีละคนอุทานด้วยดวงตาที่ร้อนแรง สำหรับผู้ฝึกฝนที่ใช้พิษศพของปีศาจเลือดเอลิซีคือสมบัติล้ำค่าสำหรับศพของปีศาจเลือดเอลิซีบวกกับคะแนนความดีความชอบและพิษอันทรงพลังนั้นข้าสามารถให้คริสตัลหุนหยวนได้160ล้านชิ้น บูโยเพื่อนเก่าของเขาเสนอราคาที่จริงใจมากทันที คริสตัลหุนหยวน165ล้านชิ้น การเสนอราคาที่สูงขึ้นก็มาถึงทันที ข้ายินดีที่จะเสนอให้180ล้านคริสตัลหุนหยวน ยักษ์หินเสนอราคา ทำให้ผู้จัดการคนอื่นๆตกใจ เพราะราคานี้ไม่เพียงแต่จะไม่ได้รับกำไร แต่ยังเกิดการสูญเสียอีกด้วย ยักษ์หินยิ้มให้หลัวเฟิง ผู้อาวุโส ซิงยี่ ของข้าฝากความคิดถึงไปยังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงด้วย ผู้อาวุโสซิงยี่ หลัวเฟิงเข้าใจยอมรับท่าทางเป็นมิตรจากอีกฝ่าย ผู้อาวุโสซิงยี่ เชี่ยวชาญในการรักษาชีวิต และยังมีทักษะในการใช้พิษร้ายแรงต่างๆอีกด้วยผู้อาวุโสที่น่ากลัวในระดับ 20 อันดับแรกของเมืองอยู่หลาน ซึ่งมีความแข็งแกร่งและตำแหน่งเทียบเท่ากับปรมาจารย์ของสำนักมายา จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เลือดปีศาจเอลิซีในระยะหลัง ในมือของผู้อาวุโสซิงยี่ ผู้ใช้พิษที่มีทักษะสูงคริสตัลหุ่นหยวน 180 ล้านชิ้นไม่สูญเปล่า ผู้อาวุโสเหล่านี้ซึ่งอยู่ในอันดับ 20 อันดับแรก ล้วนมีความลึกซึ้งอย่างหาที่เปรียบมิได้ เกือบจะถึงระดับของปรมาจารย์แห่งห้องโถงทั้งสามแล้ว ผู้อาวุโสซิงยี่ ผู้ฝึกฝนเส้นทางคู่ขนานเช่นเดียวกับปรมาจารย์แห่งสำนักมายา ยังได้ไปถึงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงในทั้งสองเส้นทางแล้ว และพวกเขายังได้พัฒนาเทคนิคลับที่ผสมผสานกันอันทรงพลังอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเขาใกล้เคียงกับปรมาจารย์แห่งห้องโถงทั้งสาม เนื่องจากผู้อาวุโสเหล่านี้เกือบทั้งหมดเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งของโลก ต้นกำเนิดที่มีอวตาร พวกเขาจึงส่วนใหญ่พึ่งพาผลประโยชน์ร่วมกัน และไม่สามารถถูกบังคับได้ แม้แต่ปรมาจารย์แห่งห้องโถง ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามก็ไม่สามารถบังคับบุคคลอย่างปรมาจารย์แห่งสำนักมายา หรือผู้อาวุโสซิงยี่ได้ ผู้อาวุโสซิงยี่สุภาพต่อข้ามาก หลัวเฟิงคิด โปรดขอบคุณผู้อาวุโสซิงยี่ให้ข้าด้วย หลัวเฟิงพูดด้วยรอยยิ้มในที่สุด หลังจากผู้จัดการทั้ง 13 คนเสนอราคาอย่างคึกคัก ราคาของของดีจากสงครามเหล่านี้กลับกลายเป็นว่าสูงกว่าที่คาดไว้มาก โดยขายได้ 395 ล้านคริสตัลหุนหยวน จากนั้นหลัวเฟิงและตี้ชิงก็ออกจากห้องโถงหุนหยวนไปพร้อมๆกัน ใครกันที่ทำธุรกิจแบบนี้ถึงขนาดยอมขาดทุนเพื่อซื้อมัน ตี้ชิงไม่เชื่อสายตาตัวเอง ราคาของศพของสิ่งมีชีวิตหุนหยวน ระดับต่ำนั้นค่อนข้างโปร่งใสและความแปรปรวนไม่ควรจะมากขนาดนี้ แต่คราวนี้มันสูงกว่าที่ประเมินไว้หลายล้าน ไม่เพียงแต่ลงทุนเพื่อผลกำไรเท่านั้น แต่ยังจะขาดทุนอีกด้วย แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว หลัวเฟิงพูด เป็นผู้อาวุโสที่อยู่เบื้องหลัง พวกเขาพยายามทำได้ดี ซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เต็มใจที่จะทำกำไร คราวหน้าที่ข้าออกล่า นั่นจะเป็นธุรกรรมปกติ นี่คือส่วนแบ่งของท่าน หลัวเฟิงยื่นถุงคริสตัลหุนหยวนให้ตี้ชิง ตี้ชิงเหลือบมอง มันบรรจุคริสตัลหุนหยวนไว้มากถึง 39.5 ล้านชิ้น สิ่งนี้ทำให้ตี้ชิงรู้สึกซาบซึ้งใจเล็กน้อย การร่วมมือกับสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขาม และได้รับส่วนแบ่งเพียง1 ใน 10 ก็ถือเป็นจำนวนเงินที่สูงมาก เขาซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง มักจะต้องร่วมมือกับเพื่อนร่วมระดับเดียวกันหลายคน เพื่อมีโอกาสสังหารจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำระดับกลาง ในระหว่างกระบวนการนี้อันตรายต่างๆ อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน ความล้มเหลว โดยที่อวตารเสียชีวิตในการต่อสู้ อาจส่งผลให้สูญเสียสมบัติที่พกติดตัวไปด้วย การล่าเปรียบเหมือนการพนันที่มีโอกาสได้และเสีย การสะสมคริสตัลหุนหยวน 39.5 ล้านชิ้นไม่ใช่เรื่องง่าย นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราร่วมมือกัน ตี้ชิงกล่าวพร้อมกับถือคริสตัลหุนหยวนไว้ในกระเป๋าพร้อมรอยยิ้ม และมันทำให้ข้าได้รับเงินก้อนโตเลยนะเนี่ย เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพยากร เพื่อที่จะบรรลุไปสู่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง เขาก็ได้ใช้เงินเก็บไปจนหมด แต่คราวนี้เขาได้มันคืนมาจำนวนมาก ข้าจะไม่ไปล่าสักพักเหมือนกัน ครั้งหน้าที่ข้าไปล่าข้าจะพาท่านไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆด้วยได้ไหม หลัวเฟิงยิ้ม แสดงให้เห็นว่าเขาคาดหวังว่าจะพัฒนาจุดแข็งพื้นฐานในการล่าครั้งต่อไป ไม่จำเป็นข้ามีแต่จะรั้งท่านไว้ ข้าไม่อยากไป ตี้ชิงปฏิเสธทันที ฮ่าฮ่า หลัวเฟิงหัวเราะ ข้าจะไปเยี่ยมพ่อค้าคนอื่นก่อนนะ โอเค ตี้ชิงพยักหน้า จากนั้นจึงถาม เอาล่ะ ท่านเปลี่ยนคฤหาสน์ถ้ำของท่านเหรอ ด้วยความแข็งแกร่งของท่าน ท่านหลัวเฟิงการอยู่ในเหมืองไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่ นั่นคือคฤหาสน์ถ้ำที่ตี้ชิงเช่าในช่วงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระยะเริ่มต้น ความแข็งแกร่งของหลัวเฟิงยังคงอยู่ที่นั่น แม้กระทั่งแบ่งปันมันแท้จริงแล้ว มันไม่ตรงกับสถานะของเขาเลย หลัวเฟิงพยักหน้า ข้าวางแผนที่จะย้ายไปที่คฤหาสน์ถ้ำแห่งอื่นนะ อุปทานพลังงานในคฤหาสน์ของตี้ชิงไม่เพียงพอ การดูดซับพลังงานของหลัวเฟิงไม่เพียงพออยู่แล้ว เมื่อพลังของเขาก้าวหน้าขึ้น ความต้องการพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นตาม ตี้ชิงพยักหน้า ในที่สุดพวกเขาก็ต้องแยกทางกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงเวลาข้าจะจองส่วนหนึ่งของคฤหาสน์ของข้าไว้ให้ท่านนะ ตี้หมิงและตี้ฟู พวกท่านอยากอยู่ร่วมกันไหม หลัวเฟิงเสนอตี้ชิงยิ้ม แน่นอน ใครจะปฏิเสธที่จะไปอยู่กับผู้อาวุโส หลัวเฟิงพยักหน้าแล้วบินจากไป ตี้ชิงเฝ้าดูร่างของเขาที่กำลังจากไป นี่คือเส้นทางแห่งการฝึกฝน ตี้ชิงคิด มีทั้งการรวมตัวและการแยกทาง พรสวรรค์ที่แตกต่างกัน เดินไปตามเส้นทางที่แตกต่างกัน บางทีพวกเขาอาจกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางในช่วงหนึ่งของการเดินทาง แต่ท้ายที่สุดแล้ว เส้นทางก็ต้องแยกจากกัน อย่างน้อย ท่านหลัวเฟิง และข้าก็เคยเป็นเพื่อนร่วมทาง เดินบนเส้นทางการฝึกฝนร่วมกัน ตี้ชิงยิ้ม หันหลังและจากไป